ไปเด้อวันนี้ บ๊ายบาย
โอ้ยบ่แม่นดอกเรียกรวดเรียกรวด
มามามาให้ป่าหน่อยเร็ว
เอาลงไปป่าไป เฮ้ยเล่นพี่แอม เฮ้ยเฮ้ย
ๆสวัสดีครับ แล้วไปหาพยาบาลฟินแลนด์มาดีครับ
เออเออเออ ไปเลยไปไปป่าแป้งเร็ว โอ้ยเนาะ ไปมาหาเสียงมานี่โอ้ยเนาะ โอ้ย มาเอิ้นพี่น้องไปเบิ่งคอนเสิร์ตได้ดิ มาหาเสียง มาหาเสียง โอ้ย ม่วนกรุ๊ปครับพี่น้อง
วันนี้เวทีนี้นะครับ เวทีเราเป็นเวทีไซส์พิเศษนะครับ วันนี้ เวทีไซส์อบอุ่น เป็นเวทีไซส์อบอุ่นครับพี่น้อง เวทีไซส์อบอุ่น สามทุ่มถึงตีสองเด้อวันนี้เด้อ สามทุ่มตีสอง ท่านสวัสดีครับ น้องซีอุย ซีอุยพร้อมไหมลูกซีอุย อ๋อ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ พามาดูทีมงานโตเกียวมิวสิคนะครับแต่งตัวกันนะครับ ชีวิตหมอลำมีกรรมบอซิล สวัสดีจ้าโอ้ยหนอ หมอลำพื้นบ้าน หมอลำพื้นพี่น้อง กำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันนะครับ
แต่งหน้าค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
เฮฟไปโรด วันนี้ใครอยากดูคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับ ซื้อบัตรเฉพาะวันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้องราคาร้อยเก้าเก้าบาท อุดหนุนเทศกาลสงกรานต์พี่น้องออกงานมือนี้ มือนี้มาสงกรานต์